Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับกันต่อในพื้นที่ดาวพินาโคนีค่ะ ให้ทุกๆคนว้าไปที่พื้นที่พรมแดนสร้างฝัน ไปยังเสา teleport ที่อยู่ซ้ายบนนะคะ เสา teleport ที่ชื่อว่าสำนักงานก่อสร้างของตระกูลค่ะ พอว้ามาถึงแล้วให้เราวิ่งไปทางด้านขวานะคะ ขึ้นบันไดมาค่ะ ตรงจุดตำแหน่งที่ให้เก็บสติกเกอร์นะคะ หันหลังกลับค่ะ เราก็จะเจอสามเหลี่ยม Penrose ที่อยู่ข้างหลังนะคะ ให้เราทำการหาตำแหน่งที่ทำให้สามเหลี่ยมประกอบกันเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบสมบูรณ์นะคะ ถ้าสามเหลี่ยมประกอบสมบูรณ์แล้ว ก็จะมีรูปไอคอนกล้องถ่ายรูปขึ้นมาให้เรากดถ่ายรูปนะคะ ก็ให้เราทำการกดถ่ายรูปไปได้เลยค่ะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้ว กดออกจากกล้อง ความสำเร็จลับก็จะขึ้นมา เลยค่ะ
Memories seem to be different.
ความสำเร็จลับมีชื่อว่าสามเหลี่ยม Penrose ประกอบสามเหลี่ยม Penrose ในพรมแดนสร้างฝันโดยการปรับเปลี่ยนมุมมอง ได้รับเพชร 5 เพชรค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับความสำเร็จลับนี้ก็ต้องเล็งตำแหน่งเพื่อที่จะประกอบสามเหลี่ยม Penrose ให้อยู่ในรูปแบบสมบูรณ์นะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะได้รับความสำเร็จลับเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปความ
Discard your worthless dust.
สำเร็จลับหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊าย บายค่ะ
Discard your worthless dust.